No สวัสดีค่ะ เราจะมาซื้อเกาลัด
Bize bir 20 liralık yapar mısınız bize?
เกาลัดนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกาลัด I think close to that.
Okay.
Yeah, we buy เกาลัดนะคะ เราจะซื้อเกาลัดอันนี้นะคะ มันจะเป็นร้านแบบนี้นะคะ เป็นร้านแบบนี้
Take.
เป็นร้านแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็สั่ง เขาก็จะชั่ง Ask them do that. It's not me.
Okay.
Just put them.
Okay.
How much?
20 lira. 20.
20? Okay, I think they have money.
I have 20.
It's okay.
No.
He can. 20นะคะ นี่เงินทอนมานะคะ
Hı.
20โอเค
Teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
นะคะ เก็บ เขาก็จะให้เรามาเป็นถุงแบบนี้นะคะ เขาจะให้มาเป็นถุงแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ บาย